สวัสดีค่ะ วันนี้มาพักที่โรงแรมออคิดอะค่ะ ก็ทานอาหารไปเยอะเลย คือสิ่งที่เห็นก็คือว่าพนักงานบริการเนี่ยมาตรฐานเหมือนคนไทยเลย แล้วก็เขามีความเป็นอินเดีย แต่ว่าบางครั้งเราอย่ามองอินเดียแค่เพียงภายนอกอะนะคะ เพราะว่าจากที่นั่งสังเกตมา2วันเนี่ย บริกรเขาทำงานแบบมืออาชีพมากเลย แล้วก็active มันเหมือนกับมันเป็น blueprint ที่เขาวางขึ้นมาว่าให้ทักทายแบบนี้ต้องทำแบบนี้ แล้วก็เป็นสไตล์ผสมผสานแบบ Western อะนะคะ ก็คือจะมาถาม เออ คุณมีความสุข คุณสนุกไหมอยู่โรงแรมฉัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในใจแอบอยากตอบว่า แล้วถ้าตอบว่า no มันจะเป็นยังไงเหรอ คุณจะมีแบบ reaction แบบไหน เพราะว่ามันน่าจะมีใน dialogue ของ blueprint เขาอะ footprint เขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูเขาขยัน แล้วก็พนักงานตั้งใจกันมากเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้คนที่มาก็จะเป็นชนชั้นกลางถึงชนชั้นสูงอะนะคะ ก็คือจะมีมารยาทมากเลย เวลาเดินจะขอลุกที่นั่งหรืออะไรเนี่ย จะดูมีมารยาทในการกิน การวางช้อน การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอยากชักชวนเพื่อนๆว่าให้มองเพื่อนบ้านในมุมมองใหม่ๆอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ